สีแดงหน่อยครับ สุดยอด สีน้ำเงินชายอีกคนหนึ่ง
ขอใช้อีกคนนะครับสีน้ำเงินครับ
พี่ออสคนนี้ใครจะเดินเข้าไปอยู่วัดหน้ามาคนหนึ่ง
มาวางแก้วครับวางแก้วกรุณามา
โอเค
เอ้ย ได้ อ้าว นะครับ ฟังสัญญาณให้ดีนะครับ
เมื่อกี้ถือว่าซ้อมนะลูก ชนะ2 ใน 3นะครับ2 ใน 3นะ2 ใน 3นะ
เมื่อกี้วอร์มใช่ไหมครับคุณนะอ๋อโอเคโอเคโอเค
วอร์ม ขอเสียงกองเชียร์สีแดงหน่อยครับ สุดยอดสุดยอดนึกว่าไปแข่งโอลิมปิกนะครับขอเสียงกองเชียร์สีน้ำเงินหน่อยครับ โอเค นะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับดูแล้วมีแววเชือกจะขาดนะครับ สัญญาณครั้งที่หนึ่งเตรียมความพร้อมนะพี่ปี๊ดเตรียมพร้อมยังไม่ดึงนะพอปี๊ดยาวค่อยดึงนะลูกฟังสัญญาณจากโค้ชบอลนะครับ เอาแล้วครับเอาแล้ว
สีน้ำเงินทำไรเอาเงินทำไร
โอเค
แล้วยังไง
วันนี้จะจบไหมวันนี้
สีแดงเริ่มแล้วสีแดงเริ่มแล้วสีแดงมาแล้วเอาคืนแล้วสีแดงเอาคืนแล้ว สีแดงเอาคืนแล้ว
ยกที่หนึ่งสีน้ำเงินชนะไปครับ เก่งมากลูกเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เก่งมากครับเก่งมาก